สวัสดีครับท่านผู้ชมครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านนะครับ คลิปนี้ก็ ลุงเนียงได้นำสูตร ล่างสองสูตรชนก็มาไม่ชนก็มานะครับเอามาให้ท่านผู้ชมนั้นได้รับไปพิจารณาดูนะครับ เอาละครับก่อนอื่นตามธรรมเนียม เราก็มาดูคำเตือนก่อนเช่นเคยนะครับ คำเตือนโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมทุกตัวเลขเป็นแค่แนวทางในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่สนับสนุนการเล่นพนันทุกชนิด ขอบคุณครับ อ่ะ ทีนี้เราก็มาเข้าเรื่องกันนะครับ ก็ก่อนอื่นก็บอก ท่านผู้ชมก่อนนะครับว่า สูตรหวยนั้นนะครับ สถิตินั้นจะเข้ามากี่งวดก็ช่างนะครับ ที่สำคัญคือ จุดเสี่ยง ว่า มาหรือไม่มานั้นมีค่าเท่ากันกับ สูตรสั้นกับสูตรยาวนะครับก็คือสูตรระยะสั้นกับสูตรระยะยาวเนี่ย มีค่าเท่ากันนะครับโอกาสมานั้นเท่าๆกันเพราะฉะนั้น ก็อย่าไปยึดติดมากนะครับ เพราะว่าการคำนวณ แต่ละสูตรนั้น การคำนวณไม่เหมือนกัน บางครั้ง ผลลัพธ์ออกมาก็ตรงกันบางครั้งผลลัพธ์ออกมาก็ไม่ตรงกันเพราะฉะนั้น สูตรทุกสูตรจึงมี โอกาสเข้าและไม่เข้าเท่าๆกันนะครับ เอาละครับเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเรามาดูเลยนะครับสูตรที่หนึ่งนะครับ ใช้หลักหมื่นหนึ่งครั้งบวกหลักพันหนึ่งครั้งบวกหลักสิบหนึ่งครั้ง บวกหลักหน่วยหนึ่งครั้งนะครับแล้วก็ลบสองนะครับคงที่ ได้ผลลัพธ์เท่าไหร่นั้นให้เอาผลลัพธ์มาบวกสองแล้วก็บวกสองนะครับ ต่อมาสูตรที่สองนะครับใช้หลักสิบหนึ่งครั้งบวกหลักสิบล่างหนึ่งครั้งบวกหลักหน่วยล่างหนึ่งครั้ง บวกหลักสิบหมุนครั้งที่หนึ่ง สามครั้งแล้วก็บวกสองคงที่นะครับ ได้ผลลัพธ์เท่าไหร่นั้นให้เอาผลลัพธ์มาบวกสามนะครับ อ่ะเรามาเริ่มคำนวณกันเลยนะครับศูนย์บวกเจ็ดได้เจ็ด เจ็ดบวกเจ็ดเป็นสิบสี่ สิบสี่บวกเก้าเป็นยี่สิบสาม ยี่สิบสามลบสองเหลือยี่สิบเอ็ดนะครับผลลัพธ์ที่ได้ก็คือหนึ่ง หนึ่งบวกสองก็ได้สาม สามบวกสองก็ได้ห้านะครับ ต่อมาสูตรที่สอง หก สามสิบแปดได้แปดอันนี้นะ เจ็ดบวกสองก็เป็นเก้า เก้าบวกสามเป็นสิบสอง สิบสองบวกแปดเป็นยี่สิบ ยี่สิบบวกสองก็เป็น ได้สองนะครับผลลัพธ์ที่ได้ก็คือสองบวกสามก็ได้ห้านะครับ ทั้งสองสูตรชนกันที่ เลขห้าตัวเดียวนะครับ สองตัวล่างที่ออกก็คือห้าหนึ่งนะครับ ก็ ห้าตัวเดียวนี้ก็มาเข้าที่หลักสิบนะครับ งวดต่อมานะครับ ห้าบวกแปดเป็นสิบสาม สิบสามลบสองเหลือสิบเอ็ดนะครับผลลัพธ์ที่ได้ก็คือหนึ่งนะครับ หนึ่งบวกสองได้สาม สามบวกสองก็ได้ห้านะครับ ต่อมาสูตรที่สองนะครับ แปด สาม ยี่สิบสี่ได้สี่ ศูนย์ไม่ต้องบวกห้าบวกหนึ่งได้หก หกบวกสี่ก็เป็นสิบ สิบบวกสองก็เป็นสิบสองนะครับผลลัพธ์ที่ได้ก็คือสอง บวกสามก็ได้ห้านะครับทั้งสองสูตรชน ที่เลขห้า ตัวเดียวอีกนะครับ ต่อมาสามตัวบนเอิงต่อมาสองตัวล่างที่ออกก็คือห้าศูนย์นะครับห้าตัวเดียวนี้ก็มาเข้าที่หลักสิบนะครับ อ่ะงวดต่อมานะครับ งวดต่อมา สี่บวกเจ็ดเป็นสิบเอ็ด สิบเอ็ดบวกเจ็ดเป็นสิบแปด สิบแปดบวกเจ็ดเป็นยี่สิบห้า ยี่สิบห้าลบสองเหลือยี่สิบสามนะครับผลลัพธ์ที่ได้ก็คือสามบวกสองได้ห้า ห้าบวกสองก็ได้เจ็ดนะครับ ต่อมาสูตรที่สอง นะครับหก สาม สิบแปดได้แปด เจ็ดบวกห้าเป็นสิบสอง สิบสองบวกแปดเป็นยี่สิบ ยี่สิบบวกสองก็เป็นยี่สิบสองนะครับผลลัพธ์ที่ได้ก็คือสองบวกสามก็ได้ห้าทั้งสองสูตรชนกันที่เลขห้าอีกนะครับ ก็ ชนที่เลขห้าตัวเดียวนะครับต่อมาสองตัวล่างที่ออกก็คือห้าสี่นะครับ ห้าตัวเดียวนี้ก็มาเข้า หลักสิบนะครับ งวดต่อมานะครับ หนึ่งบวกแปดเป็นเก้า เก้าบวกเก้าเป็นสิบแปด สิบแปดบวกสี่เป็นยี่สิบสอง ยี่สิบสอง ลบสองก็เหลือยี่สิบนะครับผลลัพธ์ที่ได้ก็คือศูนย์ ศูนย์บวกสองได้สอง สองบวกสองก็ได้สี่นะครับ ต่อมาสูตรที่สอง ครับ สาม สาม เก้า เก้าบวกห้าเป็น สิบสี่ สิบสี่บวกสี่เป็นสิบแปด สิบแปดบวกเก้าเป็นยี่สิบเจ็ด ยี่สิบเจ็ดบวกสองก็เป็นยี่สิบเก้านะครับผลลัพธ์ที่ได้ก็คือเก้า บวกสามก็ได้สองนะครับ ทั้งสองสูตรชนกันที่เลขสองตัวเดียวนะครับ ต่อมาสองตัวล่างที่ออกก็คือสาม สองนะครับสองตัวเดียวนี้ก็มาเข้าที่หลักหน่วยนะครับ งวดต่อมานะครับ ห้าบวกเจ็ดเป็นสิบสอง สิบสองบวกหกเป็นสิบแปด สิบแปดบวกสามเป็นยี่สิบเอ็ด ยี่สิบเอ็ดลบสองเหลือสิบเก้านะครับผลลัพธ์ที่ได้ก็คือเก้า เก้าบวกสองได้หนึ่ง หนึ่งบวกสองก็ได้สามนะครับ ต่อมาสูตรที่สองนะครับ เก้า สาม ยี่สิบเจ็ดได้เจ็ด หกบวกสามเป็นเก้า เก้าบวกสองเป็นสิบเอ็ด สิบเอ็ดบวกเจ็ดเป็นสิบแปด สิบแปดบวกสองเป็นยี่สิบนะครับผลลัพธ์ที่ได้ก็คือศูนย์ ศูนย์บวกสามก็ได้สามนะครับทั้งสองสูตรชนกันที่เลขสามตัวเดียวนะครับต่อมาสองตัวล่างที่ออกก็คือสาม หกนะครับศูนย์ สามตัวเดียวก็มาเข้าที่หลักสิบนะครับ งวดต่อมานะครับ งวดต่อมา หกบวกเก้าเป็นสิบห้า สิบห้าบวกแปดเป็นยี่สิบสาม ยี่สิบสามบวกเจ็ดเป็นสามสิบ สามสิบลบสองเหลือยี่สิบแปดนะครับผลลัพธ์ที่ได้ก็คือแปด แปด บวกสองได้ ศูนย์ ศูนย์บวกสองก็ได้สองนะครับต่อมาสูตรที่สอง สาม สาม เก้า แปดบวกสามเป็นสิบเอ็ด สิบเอ็ดบวกหกเป็นสิบเจ็ด สิบเจ็ดบวกเก้าเป็นยี่สิบหก ยี่สิบหกบวกสองก็เป็นยี่สิบแปดนะครับผลลัพธ์ที่ได้ก็คือแปดบวกสามก็ได้เพิ่มอีกหนึ่งนะครับ ทั้งสองสูตรชนกันที่เลขแปดตัวเดียวนะครับ ต่อมา สามตัวบนโอ้ย ขออภัยครับพูดผิดเรื่อยเลยนะครับสองตัวล่างที่ออกนะครับขออภัยจริงๆนะครับ อ่า สองตัวล่างก็คือแปดห้านะครับงวดที่ออกที่ผ่านมานะครับออกแปดห้า นะครับแปด ที่ชนกันสองสูตรตัวเดียวเนี่ยก็คือมาเข้าที่หลักสิบนะครับ ทีนี้งวดต่อมานะครับซึ่งเป็นงวดประจำวันที่สองนะครับเดือนพฤษภาคม หกแปดนะครับ สูตรที่หนึ่งนะครับ หกบวกหกเป็นสิบสอง สิบสองบวกสองเป็นสิบสี่ สิบสี่บวกเจ็ดเป็นยี่สิบเอ็ด ยี่สิบเอ็ดลบสองเหลือสิบเก้านะครับผลลัพธ์ที่ได้ก็คือเก้า เก้าบวกสองก็ได้หนึ่ง หนึ่งบวกสองก็ได้สามนะครับต่อมาสูตรที่สอง หนึ่ง สามได้สาม สองบวกแปดเป็นสิบ สิบบวกห้าเป็นสิบห้า สิบห้าบวกสามเป็นสิบแปด สิบแปดบวกสองเป็นยี่สิบนะครับผลลัพธ์ที่ได้ก็คือศูนย์ ศูนย์บวกสามก็ได้สามนะครับทั้งสองสูตรชนกันที่ เลขสามนะครับ เลขสาม ผลปรากฏชนที่เลขสามตัวเดียวนะครับ ไม่ทราบว่าตรงใจใครบ้างหรือเปล่านะครับ สามตัวนี้ สองสูตรชนกันที่เลขสามตัวเดียวนะครับก็ท่านผู้ชมก็ลองนำไปพิจารณาดูนะครับว่าจะมาหรือไม่มานะครับชอบก็จัดขัดก็ผ่านนะครับเอาละครับสำหรับคลิปนี้นะครับลุงเนียงก็ต้องขอลาท่านผู้ชมเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ